พระคาถารักษาโรค สุดยอดพระคาถาที่มีพุทธคุณทางด้านรักษาโรคภัยไข้เจ็บ จากหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ใช้ในการเสกเป่าเพื่อบรรเทาโรคภัยต่างๆ ทั้งแมลงสัตว์กัดต่อย แผลฟกช้ำ แผลไฟไหม้น้ำร้อนลวก หรือเป็นหวัดเป็นไข้ ปวดหัวตัวร้อน หรือโรคทางเวรทางกรรมทั้งหลายที่รักษาด้วยยาต่างๆก็ไม่หายขาด ท่านว่าให้ลองเสกเป่าพระคาถาบทนี้เป็นประจำ โรคภัยต่างๆก็จะค่อยทุเลาเบาบางลง ท่านว่าวิเศษนัก
กรุณากดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เริ่มสวดบริกรรมพระคาถา เก้ารอบ พุทธังมัจจิต ธัมมังมัจใจ ศัตรูทั้งหลายวินาศสันติ พุทธังมัจจิต ธัมมังมัจใจ โรคทั้งหลายวินาศสันติ คะเตสิ คะเตสิ กิงกรณัง คะเตสิ อหังปิตังชานามิ ชานามิ พุทธังมัจจิต ธัมมังมัจใจ ศัตรูทั้งหลายวินาศสันติ พุทธังมัจจิต ธัมมังมัจใจ โรคทั้งหลายวินาศสันติ คะเตสิ คะเตสิ กิงกรณัง คะเตสิ อหังปิตังชานามิ ชานามิ พุทธังมัจจิต ธัมมังมัจใจ ศัตรูทั้งหลายวินาศสันติ พุทธังมัจจิต ธัมมังมัจใจ โรคทั้งหลายวินาศสันติ คะเตสิ คะเตสิ กิงกรณัง คะเตสิ อหังปิตังชานามิ ชานามิ พุทธังมัจจิต ธัมมังมัจใจ ศัตรูทั้งหลายวินาศสันติ พุทธังมัจจิต ธัมมังมัจใจ โรคทั้งหลายวินาศสันติ คะเตสิ คะเตสิ กิงกรณัง คะเตสิ อหังปิตังชานามิ ชานามิ พุทธังมัจจิต ธัมมังมัจใจ ศัตรูทั้งหลายวินาศสันติ พุทธังมัจจิต ธัมมังมัจใจ โรคทั้งหลายวินาศสันติ คะเตสิ คะเตสิ กิงกรณัง คะเตสิ อหังปิตังชานามิ ชานามิ พุทธังมัจจิตธัมมังมัจใจศัตรูทั้งหลายวินาศสันติ พุทธังมัจจิตธัมมังมัจใจโรคทั้งหลายวินาศสันติคเตสิคเตสิกิงการนังคเตสิอหังปิตังชานามิชานามิ พุทธังมัจจิตธัมมังมัจใจศัตรูทั้งหลายวินาศสันติ พุทธังมัจจิตธัมมังมัจใจโรคทั้งหลายวินาศสันติคเตสิคเตสิกิงการนังคเตสิอหังปิตังชานามิชานามิ พุทธังมัจจิตธัมมังมัจใจศัตรูทั้งหลายวินาศสันติ พุทธังมัจจิตธัมมังมัจใจโรคทั้งหลายวินาศสันติคเตสิคเตสิกิงการนังคเตสิอหังปิตังชานามิชานามิ พุทธังมัจจิตธัมมังมัจใจศัตรูทั้งหลายวินาศสันติ พุทธังมัจจิตธัมมังมัจใจโรคทั้งหลายวินาศสันติคเตสิคเตสิกิงการนังคเตสิอหังปิตังชานามิชานามิ สำหรับท่านทั้งหลายที่กำลังเจ็บไข้ได้ป่วยร่างกายไม่มีเรี่ยวแรงนอกจากยาที่ใช้ในการรักษาแล้วเรื่องขวัญกำลังใจของผู้ป่วยเองก็สำคัญไม่แพ้กันในทางโบราณนั้นนอกจากท่านจะใช้ยาในการรักษาแล้วก็ยังให้บริกรรมพระคาถาต่างๆเพื่อช่วยในการเยียวยาจิตใจของคนป่วยให้มีกำลังใจในการต่อสู้กับโรคภัยที่เผชิญอยู่ หากบริกรรมเป็นประจำทุกค่ำเช้าก็จะช่วยให้ทุเลาเบาบางอาการต่างๆให้หายได้ภายในเร็ววันร่างกายก็จะกลับมาแข็งแรงอีกครั้งหนึ่ง